จังหวัดพัทลุงเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในหลายด้าน มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์และสวยงาม เป็นต้นทุนส่งผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ด้วยศักยภาพดังกล่าว จังหวัดจึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาไว้ว่า เมืองเกษตรยั่งยืน ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ที่ตั้งและอาณาเขตจังหวัดพัทลุงตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของภาคใต้ ห่างจากกรุงเทพมหานคร ตามเส้นทางสายเอเชีย ทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด เป็นระยะทาง แปดร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร หรือตามเส้นทางรถไฟ ระยะทางประมาณ แปดร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร ความยาวของจังหวัดทางทิศเหนือถึงทิศใต้ ประมาณ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร และความกว้าง จากทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตก ระยะทางประมาณ ห้าสิบสาม กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร หรือ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อยเก้าสิบหก ไร่ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช และอำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอควนเนียง อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา และอำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ทิศตะวันออกติดต่อกับทะเลสาบสงขลา ซึ่งมีน่านน้ำติดต่อกับอำเภอระโนด อำเภอกระแสสิน อำเภอสทิงพระ และอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ทิศตะวันตกติดต่อกับเทือกเขาบรรทัด ซึ่งเป็นแนวติดต่อกับอำเภอห้วยยอด อำเภอเมืองตรัง อำเภอนาโยง อำเภอย่านตาขาว และอำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง การพัฒนาประสิทธิภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือกม.ในการบริหารหมู่บ้านนั้น ถือเป็นหลักการสำคัญที่จังหวัดได้ให้ความสำคัญ และเร่งดำเนินการให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื่องจากได้ตระหนักว่า ทุกปัญหาจะได้รับการพัฒนาโดยคนในหมู่บ้าน ชุมชน หากหมู่บ้านนั้นๆมีความเข้มแข็ง เพราะกม.เปรียบเสมือนคณะรัฐมนตรีของหมู่บ้าน ดังคำกล่าวที่ว่า ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านต้องมีกม.
อย่างไรก็ตาม กม.จะขับเคลื่อนได้ ประธานกม.และกรรมการฝ่ายต่างๆ ต้องเข้มแข็งและมีความรู้ ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ขณะเดียวกันต้องมีกิจกรรมสำหรับการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง จังหวัดพัทลุงจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้านจังหวัดพัทลุงขึ้น เพื่อพัฒนาศักยภาพของกม.การบูรณาการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านที่มีคุณภาพ การสร้างความสมานฉันท์และความสามัคคี ให้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน โดยการดำเนินการคัดเลือกกม.เข้ารับการฝึกอบรมจาก หกสิบ ตำบล ตำบลละหนึ่งหมู่บ้าน หมู่บ้านละ สิบ คน รวมทั้งสิ้น หกร้อย คน ใช้งบประมาณจากงบพัฒนาจังหวัด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะเป็นปีแห่งการเสริมสร้างความเข้มแข็ง สร้างความรู้ ความเข้าใจ และการสร้างความปรองดอง โดยการปลุกจิตสำนึก และความตระหนัก ในระบบการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุขให้เกิดขึ้น แก่ผู้นำหมู่บ้าน ชุมชน เป็นลำดับแรก ก่อนที่จะขยายผลการดำเนินงานไปสู่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อลดความขัดแย้ง ความหวาดระแวงของคนด้วยกัน โดยให้กม.เป็นศูนย์กลางของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ และเป็นสื่อกลางระหว่างประชาชนกับทุกส่วนราชการ รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะให้ทุกหมู่บ้านได้จัดกิจกรรมขับเคลื่อนกม.เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมและการแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านของตนเอง ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับประโยชน์ เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้หมู่บ้าน ซึ่งคาดว่าเมื่อได้ดำเนินการตามแนวทางดังกล่าว จังหวัดพัทลุงจะมีกลไกการบริหารงานที่มีความเข้มแข็งถึงระดับรากหญ้า อันจะส่งผลดีต่อการพัฒนาการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ รวมทั้งส่งผลต่อการนำนโยบายของรัฐบาลไปปฏิบัติให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และหากสามารถระดมสรรพกำลังของพี่น้องประชาชนตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาด้วยกัน สร้างความปรองดอง ความสมานฉันท์ สร้างพลังร่วมกันให้เกิดขึ้น ปัญหาที่ยังเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาในเรื่องต่างๆ จะสามารถแก้ไขได้ ผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยการจัดตั้งโรงเรียนนักปกครองท้องที่ประจำจังหวัดพัทลุง สืบเนื่องจากกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดแนวทางการพัฒนาศักยภาพกม.โดยการจัดตั้งโรงเรียนนักปกครองท้องที่ประจำจังหวัดขึ้นทุกจังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีองค์กรหลักในการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการปกครองท้องที่ เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน หรือกม.หรืออาสาสมัครของหน่วยงาน หรือองค์กรต่างๆ ในพื้นที่ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนเองตามที่กฎหมายกำหนด หรือได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้มอบหมายให้ดำเนินการฝึกอบรมกม.ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้ได้อย่างน้อยร้อยละแปดสิบของจำนวนตำบลทั้งหมดที่มีอยู่ในจังหวัด ในปีที่ผ่านมา จังหวัดพัทลุงได้ปรับปรุงอาคารลานจอดรถ เป็นอาคารฝึกอบรม โรงเรียนนักปกครองท้องที่ประจำจังหวัดพัทลุง โดยใช้งบประมาณเหลือจ่ายตามแผนพัฒนาจังหวัด ตั้งอยู่บริเวณกองร้อยอสจ.พัทลุง และได้ดำเนินการฝึกอบรมไปแล้วจำนวนหนึ่งรุ่น สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จังหวัดได้จัดทำแผนการฝึกอบรม กม.ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวน สิบ รุ่น รุ่นละ หกสิบ คน รวมทั้งสิ้น หกร้อย คน จาก หกสิบ ตำบล หกสิบ หมู่บ้าน ระหว่างวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รุ่นละ สอง วัน เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ สามารถพัฒนาประสิทธิภาพของกม.ได้ร้อยละ เก้าสิบสี่ สำหรับกิจกรรมการดำเนินงานที่เกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพของกม.ที่ผ่านมา ประกอบด้วย การประชุมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตามโครงการ ท้องถิ่น ท้องที่ สามัคคี ปรองดอง เพื่อให้ผู้บริหาร สมาชิกสภา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ปกครองท้องที่ ได้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของกม.เมื่อวันที่ ห้า ถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ ศาลาประชาคมอำเภอ ทุกอำเภอ การฝึกอบรม วิทยากรกระบวนการเพิ่มศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน ระดับอำเภอ ครูขอ ตามโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานให้แก่กม.โดยผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย ปลัดอำเภอ พัฒนากร ผู้แทนภาคประชาชน และข้าราชการอื่นๆ อำเภอละ ห้า คน เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ครบทุกหมู่บ้าน การฝึกอบรม คณะกรรมการหมู่บ้าน กม.ประจำโรงเรียนนักปกครองท้องที่ ประจำจังหวัดพัทลุง รุ่นที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การจัดตั้งโรงเรียนนักปกครองท้องที่ประจำจังหวัดพัทลุง ณ กองร้อยอสจ.พัทลุง การติดตามผลการขับเคลื่อนคณะกรรมการหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด เป็นต้น การนำเสนอข้อมูล การติดตามผลการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยการจัดตั้งโรงเรียนนักปกครองท้องที่ประจำจังหวัดพัทลุงในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งที่นำเสนอคณะอนุกรรมาธิการได้รับทราบ ถึงซึ่งลำดับต่อจากนี้ไป ภายหลังจากเสร็จสิ้นการประชุม จะได้นำคณะอนุกรรมาธิการเยี่ยมผลการดำเนินงานของโรงเรียนนักปกครองท้องที่ประจำจังหวัด และตรวจติดตามผลงานในพื้นที่หมู่บ้านกม.ต่อไป